และก็ศิลปินเยาวชนนะคะขอเรียนเชิญน้องกันเดอะสตาร์ค่ะ ขวัญใจเด็กวัยรุ่นนะคะตอนนี้วัยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นโฉมหน้าของนักร้องศิลปินที่จะขึ้นร้องเวทีวันนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานอยู่ตรงกลางเวทีนะคะน้องๆจะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะ เราก็มีศิลปินที่ให้เกียรติมาร่วมขับร้องเพลงมากมายทีเดียวนะคะนอกจากที่ท่านรองปลัดได้เอ่ยถึงเมื่อสักครู่คุณนุรีแพ่งผ่องใสวินัยพันธุรักษ์สุภชัยสุทธิมาจิติมาเจือนใจสุภชัยไพจิตรอุมาพรบัวพึ่งและกันเดอะสตาร์แล้วก็มีคุณวิภาจันทกูลค่ะวิระบำรุงศรีคุณดวงดาวขาวหิรันคุณวานีจูทังคะนะคะจากกรมศิลปากรด้วยแล้วก็น้องๆเยาวชนวัยรุ่นอีกมากหน้าหลายตาทีเดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงขับร้องเพลงดิฉันจะแนะนำให้ทราบทุกๆท่านเลยนะคะ และนี่เป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันค่ะของ กลุ่มศิลปินนะคะในโครงการอนุรักษ์สืบสานเพลงไทยลูกกรุงนะคะโดยเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะเพื่อสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมเพลงไทยลูกกรุงของเราเอาไว้นะคะร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม เชิญช่างภาพนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ บทเพลงเพราะๆแล้วนะคะทั้งหมด30เพลงด้วยกันค่ะ ทุกท่านจะอยู่อย่างเต็มอิ่มในอารมณ์ของบทเพลงไพเราะในวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะพร้อมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเราจะเริ่มบทเพลงแรกกันด้วยวงออเคสตรากรมศิลปากรในความควบคุมของท่านอาจารย์สราพรนิยมทองนะคะกับบทเพลงหมู่เพลงแรกนี้เป็นเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะนั่นก็คือเพลงพ่อแห่งแผ่นดินโดยศิลปินทุกท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะ
ศิลปินกลองศาสตร์กลองศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีศิลปพล จากฟากฟ้า คลึงฝันต้นไม้ทุกต้นก็ยินดี รู้รักษาภักดีเพื่อพ่อแห่งไทย เหล่าประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย
บรรดา ชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา ภักดี
ถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนหลวงฟ้าปวงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเรื่องฟ้าของปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่คุ้มครองไทย
ถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชพระเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนหลวงพระของชาวนา เกิดไทยรู้ว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิต เป็นปรัชญาเกิดฟ้าของปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่คุ้มครองไทย
ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่ คุ้มครองไทย
ค่ะเพราะมากๆนะคะสำหรับศิลปินขับร้องหมู่นะคะเพลงพ่อแห่งแผ่นดินจบไปแล้วนะคะโดยการบรรเลงของวงออเคสตรากรมศิลปากรค่ะ ทั้งหมดนั้นก็เป็นศิลปินนะคะที่จะขึ้นมาขับร้องบทเพลงเพราะๆให้กับพวกเราฟัง